ถึงเวลาลองของ
บวม
บวม
แต่ไม่เจ็บนะ
Hello วันนี้นะฮะ เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมเนี่ยตื่นเต้นมาก ๆ เลย เราจะมาขับ motorcross กันเป็นครั้งแรกนะจ๊ะ วันนี้เรา safe มามาพร้อมนะฮะเอ่อภรรยาของผมบอกว่าเราเนี่ยต้องพร้อมกับการเอ่ออุปกรณ์เพื่อที่จะ save ตัวเองด้วยเพราะว่าเราไม่ได้เป็นอะไรเงี้ยนะ แต่ชุดเนี่ยช่วยดูนะฮะชุด นี่โคตรครบ
พร้อมพร้อม
วันนี้เรามาดูรถดูรถกัน
โดนแปลกๆนะพี่
มันมันมันก็ยากนิดนึงข้างในเนี้ยมีอุปกรณ์ที่เอ่อกันเข่าใช่ไหมรองเท้ารองเท้ามันก็แทบจะขยับไม่ได้เลยนะฮะนี่เป็นครั้งแรกของเรานะ เราก็ต้องห้ามประมาทเรามีครอบครัวแล้วนะ เราต้องดูแลร่างกายเราใช่ด้วยนะฮะโคตรเฟี้ยวอ่ะวันวันนี้นี่เราแบบว่ามีแบบว่า กระโดดมีอะไรอย่างงี้ไหมพี่
ใจเย็นๆครับ กระโดดใจเย็นๆใจเย็นๆกระโดดนี่ต้องใช้ทักษะเยอะ
นี่ เดี๋ยวเราดูกัน นี่
จัดไป
อ่าเรียบร้อย เรามีกันไอ้นี่ด้วย
ไม่ล็อกก็ได้
กันคอหัก นี่ นี่ make sure ว่าเรา safe safe ไว้ก่อนนะฮะปลอดภัยแน่นอน
ผมว่าทรงพี่ก็ได้อยู่นะ
ได้แต่ทรง
อ้าวโธ่เดี๋ยวลองขี่แล้วเดี๋ยวก็รู้แหม
การขึ้นรถครั้งแรกกับรถวิบากวิธีการขึ้นของเขาก็จะใช้วิธี เกาะเบรกหน้าหรือถ้าเราคาเกียร์ไว้เนี่ยก็จะดีอย่างนึงรถจะได้ไม่เคลื่อนเคลื่อนตัวแล้วก็เตะตั้งขึ้น แล้วก็ก้าวขาขึ้น คนสูงแล้วเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องของการยืนอยู่บนรถวิธีของคนที่สรีระสั้นๆอย่างพวกผมเนี่ยก็จะเป็นวิธีการโยนขึ้นรถเสร็จปุ๊บ ใช้หน้าขาวาง ใช้หน้าขาของตัววางที่บนเบาะแทนก็จะง่ายขึ้นแล้วค่อยกำคลัตช์สตาร์ทรถออกไปก็จะเป็นแบบนี้เป็นวิธีนะเหมือนกันฮะกับการสตาร์ทรถ มันจะเป็นวิธีนี้ ก็ไม่ค่อยแนะนำเรื่องของการขึ้นพร้อมกับขาตั้งถ้าขึ้นโดยวิธีนี้จะกลายเป็นแบบนี้ ทันที
ครับ
วิธีการมองเหมือนทางเรียบเหมือนกันฮะทางเรียบกับ รถ enduro ทุกอย่างวิธีการมองเรามองตรงไหนไปตรงนั้นจริงๆครับเลี้ยวซ้ายแลขวามีต้นไม้ก็เข้าต้นไม้นะครับเลี้ยวได้เลย
แล้วซ้ายมองโอ้ยดอนเลี้ยวเข้า ไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้
ซ้าย
เราข้ามขั้นไปเลยดีกว่าว่าล้มยังไงให้ปลอดภัยครับพี่นี่ครั้งแรกครั้งแรกของใครบ้างครั้งแรกครั้งแรก ถึงเวลาลองของ
รถ รถผม
เกิดอะไรขึ้นครับ
ล้มครั้งแรกครับพี่ สุดยอดมาก มันลื่นมันลื่น
โอเค ตอนแรกเราอ่ะพวกเราโฟกัสจากข้างล่างกันก่อนเราจะโฟกัสทั้งหมดโดยรวมเลยเนี่ยมันปรับยังไม่ถูกค่อยไปเรื่อยๆฮะ ที่แฮนด์เดินยึกดึงดึงแล้วเดิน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 
อืม มันหนักเลยนะเกิดล้มบ่อยๆเนี่ยหมดแรงนะพี่
เยี่ยมครับ
ได้สี่ห้ารอบนี่ก็อ้วกแล้ว
ไม่เกินสามรอบครับ
อันนี้ล้มเอาใจคนดูป่ะครับเนี่ย ผมว่าผมดักจุดเดิมดีกว่าเผื่อได้ภาพเดิมๆ
วันนี้นะฮะเราเอ่อมีโจทย์นะฮะว่าเราจะต้องทำโดนัทให้ได้สักครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมนะโดนัทนะเฮ้ยไอ้นั่น มาตามผมละ
สามโดสามโดเมื่อกี้สามโดสามวง
สามโดนัทเหรอโอ้โห ก็ประมาณนี้ activity โดยที่เอ่อหนีลูกก็ภรรยามาเล่นกับน้องก็ประมาณนี้ครับ อย่างโดนัทเมื่อกี้จริงๆอ่ะมันเหมือนเป็นความใฝ่ฝันของผมนะผมเห็นในหนังอะไรเงี้ยแล้วเขาทำทำกันแล้วเราก็ไม่ได้มีโอกาสแล้วเราก็ไม่มีคนมาสอนไม่ได้มีพี่เข้ามาสอนอยู่ในถนนก็ไม่ควรทำแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดใครมาเล่นอะไรอย่างนี้ก็อย่าลืม protection นะครับหมวกเกราะเกิดอะไรใส่ให้เรียบร้อยนี่ขนาดผมใส่ครบแล้วนะมือผมยังเป็นขนาดนี้เลย แล้วก็สำหรับพี่น้องทุกคนที่ชื่นชอบกีฬาแบบนี้นะฮะก็ถ้ามีอะไรอยากแนะนำผมแนะนำเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกนี่ก็เป็นครั้งแรกใครอยากแนะนำอุปกรณ์มีใครอยากแนะนำวิธีแนะนำทุกๆอย่างนะที่จะทำให้เราได้พัฒนามากขึ้นก็แนะนำกันมาด้วยนะครับ